เพื่อนๆครับ เช้านี้ที่สวนสบายๆ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเพื่อนๆ ทุกๆเช้าที่สวนสบายๆเนี่ย มีผลผลิตตัวหนึ่งนะครับที่ ออกมาบ่อยมากเลยครับ แต่ละเช้าเนี่ยต้องเดินสำรวจดูครับเพื่อนๆ นี่ครับ <laughs> นอไผ่กิมซุงครับเพื่อนๆ ไปตัดมาเช้าวันอาทิตย์นี้ครับ โอ้ ได้สองถังใหญ่ๆเลยครับ น่าจะประมาณ เออ สามสิบกิโลประมาณนี้แหละครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆมาชม ตัดหน่อไม้นะครับ เนี่ยดูไปดูมานี่ตัดหน่อไม้มันก็น่าเบื่อเหมือนกันครับ แต่ถ้าคนชอบหน่อไม้เนี่ย ตัดเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะหน่อใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลครับเพื่อนๆนี่ขนาดผมพูดนะครับ ผมยังน้ำลายไหลเลยครับ <laughs> ผมชอบหน่อไม้ครับ ก็เลยปลูกหน่อไม้ไว้ เป็นไผ่กิมซุงครับ ปลูกไผ่ไว้เพื่อ เอาหน่อไม้ไว้บริโภคครับ ผมชอบอะไรเนี่ยผมก็ปลูกกันนั้นนะครับ ผมชอบหน่อไม้ ผมก็ปลูกไผ่กิมซุง ผมชอบ กินทุเรียน ผมก็ปลูกทุเรียน ผมชอบกินองุ่น <laughs> ผมก็เริ่มปลูกองุ่นครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ไปชมนาข้าวของสวนสบายๆกันหน่อยครับเพื่อนๆ ไปเลยครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ที่สวนสบายๆนะครับ ข้าวกำลังเจริญเติบโตสวยงามทีเดียวครับเพื่อนๆ อายุของข้าวก็ประมาณสามเดือนแล้วครับ แน่นอนครับเพื่อนๆ เดือนพฤศจิกายน ก็จะได้เห็นผลผลิตครับ ผมทำนาข้าวในปีนี้ประมาณยี่สิบไร่นะครับเพื่อนๆ ทำข้าวนาหวานครับ ผลผลิตโดยรวมแต่ละปีเนี่ยก็ได้ไม่เยอะครับเพื่อนๆ อย่างสูงสุดนี่แค่แปดตันโดยประมาณนะครับ ปลูกข้าวหอมมะลิครับเพื่อนๆ ผลผลิตประมาณนี้เนี่ยถือว่าก็อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยของการทำนาข้าวในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ยี่สิบไร่ได้แปดตัน ก็ตกไร่ละประมาณครึ่งตันครับ ไม่ถึงครึ่งตันนะครับ <laughs> สี่ห้าร้อยกิโล สี่ร้อยกิโลครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าต่ำครับ สาเหตุที่ผลผลิตมันต่ำนะครับ ก็เนื่องจากต้องอาศัยฝนฟ้าน้ำจากเทวดาครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ ถ้าฝนมาไม่เพียงพอเนี่ย ข้าวก็จะเสียหายเลยครับ จะเต็มไปด้วยหญ้า อืม แต่ของผมปีนี้นี่ก็ดูดีครับเพื่อนๆ บางแปลงก็เต็มไปด้วยหญ้าเหมือนกันครับ แต่บางแปลงอย่างเช่นแปลงนี้นี่ก็เต็มไปด้วยต้นข้าวครับเพื่อนๆ สวยงามทีเดียว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมแปลงอื่นๆด้วยครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆนี่ก็แปลงตรงข้ามกันนะครับเพื่อนๆ แต่กอขึ้นมาก็ใช้ได้ทีเดียวครับ ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยครับเพื่อนๆ ยูเรียก็ไม่ได้ใส่ สูตรสิบห้า สิบห้าก็ไม่ได้ใส่ <laughs> เดี๋ยวให้ใกล้เวลาก่อนครับพอข้าวตั้งตัวได้เต็มที่ ใกล้จะเริ่มออกรวง ช่วงนั้นผมปกติเนี่ยจะใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 แล้วครับ แต่ใส่ไม่เยอะครับ <laughs> ไม่นิยมเคมีครับเพื่อนๆ แต่จำเป็นต้องใส่นะครับ เพราะว่าหวังผลผลิตด้วยครับ ถ้าไม่ใส่เนี่ย โอกาสที่จะได้ข้าว น้อยลงไปอีกเนี่ยก็เป็นไปได้สูงเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่าดินแถวนี้เนี่ย มันเป็นดินกรวดผสมดินเหนียว <laughs> บางส่วนก็เป็นดิน ดินร่วนปนทรายครับเพื่อนๆ ปุ๋ยเคมีก็ยังจำเป็นอยู่ครับเพื่อนๆ แต่ผมกล่าวไว้ว่าผมจะนำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มาใส่ช่วงระหว่างที่ข้าวกำลังเริ่มแตกกอ เป็นปุ๋ยชนิดเดียวกับที่ผมใส่ทุเรียนในสวนสบายๆครับโอ้วันนี้ <laughs> เย็นสบายมากเลยครับเพื่อนๆ ท้องฟ้าเนี่ย เต็มไปด้วยเมฆฝนครับ แต่ฝนไม่ตกครับเพื่อนๆ ลมพัดโชยมาเอื่อยๆ เย็นสดชื่นทีเดียวครับ <laughs> หาซื้อที่ไหนไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ อากาศก็เฮ้ยสดชื่น ปราศจากโควิด สิบเก้า <laughs> ทำด้วยตัวเองครับ นาข้าว ใส่ปุ๋ยก็อาจจะต้องจ้างครับ ไถหว่านก็จ้างครับ <laughs> แต่ดูแลด้วยตัวเองครับ เกษตรกรดีๆนี่เองครับ ได้รับรู้ วิถีชีวิต การทำนาข้าว สมัยเป็นเด็กผมก็เคยตามพ่อแม่ ดูว่าเขาทำนาข้าวกันอย่างไร วัยรุ่นขึ้นมาหน่อยพ่อแม่ก็ให้ไปถางคันนาครับ เออ ถ้าทางอีสานก็ไปปั้นกันแท้ <laughs> เออ โตขึ้นมาก็ไปเรียนหนังสือเรียนจบก็ทำงานประจำ เสาร์อาทิตย์วันว่าง ก็มาทำไร่ทำนาทำสวนปลูกทุเรียนครับเพื่อนๆ สวยมากเลยครับ บรรยากาศนะครับ สวยงามทีเดียว ข้าวก็แม่ <laughs> ไม่มีใครชมก็ชมเอง ว่ามันสวยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูจุดที่ผม มาปั้นคันแทนา เมื่อวันก่อนครับ ไปดูผลงานนะครับว่ามันกันน้ำ กักน้ำอยู่หรือเปล่านะครับ ปั้นคันแทนา <laughs> ไปเลยครับเพื่อนๆไป โอ้โห โอ้โหลมอย่างเย็นเลยครับเพื่อนๆ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ โอ้แต่ตรงนี้เนี่ย ข้าวเนี่ย แต่กอสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆนู่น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  โอ้โห สูงใหญ่ กอใหญ่กว่าที่อื่นเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆว้า ลมเย็นสบายทีเดียวครับ <laughs> สดชื่น <laughs> โอ้ สวยงามมากเลยครับข้าวบริเวณนี้เนี่ย อือหือ สวยสวยสวย การใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ตรงบริเวณไหนที่ ข้าวมันแตกกอ ใหญ่โตแล้วนะครับ เราก็ไม่ควรใส่นะครับ เพราะว่าถ้าเราเติม ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มไปอีก ในส่วนบริเวณที่ข้าวมันเจริญเติบโตได้ดีแล้วเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ ข้าวเนี่ยสูงหนักขึ้นไปอีกครับ เวลาข้าวตั้งท้องออกรวง ใกล้จะได้ผลผลิต ถ้าลมมาแรงๆเนี่ย มันล้มหมดเลยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นความสูงของข้าวเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพื่อนๆต้อง ดูให้ดีในการใส่ปุ๋ยเนี่ยครับ บางพื้นที่เนี่ย หรือ บางเจ้าที่เขาใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับ เขาจะใช้ปุ๋ยยูเรีย ปกติก็ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ครับ บริเวณข้าวที่สูงแล้วเนี่ย แตกกอ อย่างสวยงามแล้ว อย่าเติมยูเรียลงไปนะครับ ไม่งั้นแล้วมันจะสูงท่วมหัวเลยครับเพื่อนๆ ล้มแน่นอน ตอนข้าวออกรวง ยูเรียเนี่ยควรใส่ปริมาณน้อยๆในบริเวณพื้นที่นาข้าวที่ ข้าวยังไม่สมบูรณ์ยังไม่แตกกอ ความสูงยังไม่มาก ก็ใช้ยูเรียไป ซึ่งส่วนมากแล้วปุ๋ยอินทรีย์ ที่นำมาใส่นะครับมันก็จะมีธาตุยูเรีย อยู่ในปริมาณที่ สูงเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้น บริเวณข้าวที่เติบโตสวยงามสมบูรณ์แล้วเนี่ย ไม่ต้องเติมยูเรียครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูจุดที่ผมปั้นคันแทดีกว่าครับ <laughs> โอ้ ได้เรื่องเลยครับเพื่อนๆ น้ำเต็มเลยครับ นี่ ก่อนหน้านี้เนี่ย บริเวณนี้ไม่มีน้ำเลยครับ สาเหตุที่ไม่มีน้ำเพราะว่า ฝนตกลงมาเท่าไหร่เนี่ย มันรั่วออกหมดเลยครับ นี่ครับจุดที่มันรั่ว นี่ ตรงนี้ครับที่มันรั่ว เมื่อวาน ผมก็เลยขุดดินครับ นี่ ขุดดินจากบริเวณคันนานะครับ มาถมตรงจุดนี้นะครับ กั้นน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงข้าวนะครับ ในพื้นที่ที่ต้องอาศัยน้ำฝนเนี่ย การกักน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงต้นข้าวเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญมากเลยครับ ถ้ากักน้ำไม่ดี เรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆ ผลผลิตเนี่ยจำไม่ได้เลยครับ ข้าวจะไม่โต ไม่ค่อยแตกกอ แต่ถ้ากักน้ำได้ คอยดูแลมันอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ผลผลิตข้าวก็จะดีครับเพื่อนๆ สำคัญที่สุดเลยครับ เรื่องน้ำ ปั้นคันเทนาครับเพื่อนๆ <laughs> เพื่อนๆชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม ให้กับสวนสบายๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ลมเย็นสดชื่นทีเดียวครับเพื่อนๆ